ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะนี่นะอยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะวันนี้เรามาเจอถังถังด้วยนะคะแม่แม่
เป็นจังไดล่ะ
ถังถังมาร่วมงานสุรินทร์นะคะ โอ้ขบวนน้องช้างเดินมาแล้วนะคะ ทางนี้จะเป็นฝ่ายตะกลางนะส่วนทางนี้จะเป็นฝ่ายทราชของเราเด้อนะคะ
แม่น้ำมนต์นะคะขันเงินนะคะ
ก็จะมี
แม่แก้วนะคะ
น้องน้ำมนต์นะคะ
แม่มูลน้องสิงห์แล้วก็สุดหล่อของเราก็คือพายชัยทอง
ขันเงิน พี่ดาวนะคะ แม่มูล แม่มูลเปลี่ยนควันใหม่เด้อแม่แม่แม่มูลกับแม่แก้วเปลี่ยนควันใหม่ นี่นะ
สองตัวนั่นอยู่สาย
น้องสิงห์ อยู่กับพี่ชัยนะ พ่อใหญ่ทองคำ สองสาวของเรายังมาไม่ถึงนะคะแม่แม่สองสาว
พอผู้ชายอยู่ข้างหลังดิ
สองสาวยังมาไม่ถึงพูนนะวะ นู่นใช่ไหมนู่นสองสาวของเรากำลังมานะ
มาตอนนี้พอทั้งทางนะคะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วสองสาว คนสวยกำลังเดินมา <laughs> สีนวลกับเจ๊หมื่นนะคะแม่แม่เหลือสองสาวของเรา
เพื่อนๆเข้าไปหมดแล้ว นี่นะคะเหลือสองสาวนะคะแม่แม่ มาสุดท้ายเลยทีมงานเรานะคะ เจ๊สีเสมอนะคะ
เดินมาแบบสะสวย <laughs> สง่าผ่าเผย
นางงามมิตรภาพนะแม่แม่นะคะ
นางงามมิตรภาพ
ต้องมาหลังเพื่อนเนาะนะคะดูนะคะ
สีนวลนี่ต้องหาของกินก่อนแต่ว่าเจ๊หมื่นเดินมาแบบสวยๆ
ต้องแวะข้างทางกันก่อนนะคะแม่แม่นะคะ ก็เลยมาไม่ทันเพื่อนๆนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะเข้าลานแสดงนะคะแม่วันนี้เป็นวันซ้อมจริงนะคะ
มาแล้วมาแล้วนะคะแม่แม่นี่ก็เป็นวันแรกนะคะที่เราจะเข้าซ้อมงานสุรินทร์นะคะ สองสาวของเรานะคะ สีนวลกับเจ๊หมื่นนะคะแม่แม่ สองสาวทลาดนิสาก็มู <laughs> นางงามมิตรภาพช้า <laughs> คนสวย
ไม่สาก็โมแล้ว
สวยเลือกได้ อ่า ไปอาบน้ำแต่เช้าก่อนเพื่อนแต่ว่า
กับแล้วก็มูอยู่ทางฐานเขาก็มาเตเสาอยู่ทางฐานเขามาจอด
มาเดินหลังเพื่อนนะคะแม่แม่เออดู จะทันเพื่อนไหมนี่ ขบวนนะคะแม่แม่โอ้ อ้ น้องสิงห์นะ
แม่ทำไมปูซ่อนอะไร
หลายๆเชือกเลย
นี่เขาเปิดทางนี้ได้ออกอยู่ค่ะเขา เด็กเขาเปิดทางแล้วเขาออก
เดินนำหน้าเลยก็จะเป็นถังๆนะคะแม่ๆโอ้นะ ขบวนงานช้างสุรินทร์ในวันนี้นะคะ ไปซ้อมนะคะแม่ๆนี่คือการไปซ้อมของทีมงานช้างนะคะ เดินเป็นขบวนกันมาเลยนะคะ ส่วนสาวทราชของเรานู่นนะคะ อยู่กลุ่มที่สอง <laughs> สาวทราชอยู่กลุ่มที่สองนะคะแม่แม่ ดูช้างตะกางกับช้างทราชนะคะแม่แม่ โอ้ช้างทราชคือเป็นคุมลุมคุมลุมกันมาอย่างนั้น <laughs> จะไปได้ไหมนะน้องน้ำมนต์เดินน้ำหนานะคะแม่แม่ทาราชนี้น้องน้ำมนต์เดินนำหน้าเลย มาแล้วมาแล้วโอ้สีนวลกับเจ๊หมื่นก็มาทันเพื่อนอยู่ตัวนี้ มาทันนะคะแม่แม่มาทันมองเห็นแล้วนะคะ สงสัยเพื่อนๆจะยืนรอนะคะยืนรอเจ๊หมื่นกับสีนวล นี่นะคะ เราก็จะเข้างานสุรินทร์กันนะคะแม่แม่ เขาวันนี้เป็นวันแรกของการซ้อมนะคะ เออ มาแล้วสวยๆนะคะ วันนี้เรามาสามนะมีทีมงานมาเพิ่มอีก อ่า น้องสิงห์นะคะสุดหล่อของ อ่าน้องสิงห์สุดหล่อพี่ชัยก็หล่อนะคะอ่าพ่อใหญ่นะคะ สุดท้ายด้วยสองสาวของเรานะคะแม่แม่ ตามท้ายด้วยสุดสวยเจ๊หมื่นนะคะนะอันนี้สีนวล ค่ะนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ